สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับ ช่องทำง่ายๆสไตล์ช่างการ ครับวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเครื่องเลื่อยนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับ รุ่น GS 1700นะครับ เครื่องจะมีอาการเครื่องโยกคลอนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอก วิธีนะครับว่าจะแก้ยังไงให้เครื่องมันหายโยกคลอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งการแก้ปัญหาก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เรารื้อ เครื่องออกมาเราก็ถอดคาบูออกนะครับซึ่งผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อให้ เร็วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดน็อตนะครับน็อตที่ยึด โครง ครับจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ ยึดโครงเครื่องติดกับถังน้ำมันเบนซินตรงนี้นะครับ แยกเพื่อแยกเครื่องออกจากกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้ถอดไปแล้วนะครับ ถอดน็อตออกแล้วเราก็ดึง ครับดึงเครื่องออกครับ แยกออกมาอย่างนี้นะครับ ระหว่างถังน้ำมันเบนซิน กับโครงเครื่องครับแยกออกจากกันครับ ครับมาดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เครื่องมันจะโยก วิธีแก้ ก็ให้เราถอดน็อตนะครับ ถอดน็อตที่เป็นน็อตยึด นี่นะครับ น็อตยึดเครื่องนะครับยึดเสื้อสูบให้เราถอดออกครับ ถอดน็อตออกครับจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ ถอดน็อตเอาน็อตออกนะครับ ครับพอเราถอดน็อตออกนะครับก็ให้เราหาสว่านนะครับ ซึ่งเป็นดอกสว่าน ก็ให้เป็นดอกรุ่น ที่ใหญ่ใหญ่กว่า บูชตรงนี้นะครับซึ่งแท่น โครงเครื่องรุ่นนี้นะครับจะมีบูชฝังอยู่กับโครงตรงนี้นะครับ จะมีบูชเพราะว่าที่มันโยกเพราะว่าบูชมันสูงกว่าพลาสติกครับที่เป็นพันเป็นโครงนะครับ เราจะแก้ปัญหา เพื่อไม่ให้มันโยกมันสั่นมันคลอนแล้วก็ต้อง ทำให้บูชนะครับบูชที่เป็นบูชรูน็อตนะครับให้มันต่ำให้มันสั้นลงนะครับ ให้มันต่ำเพื่อจะได้ขันน็อต จะได้ติดกับพลาสติกจะได้แน่นนะครับ วิธีทำก็ให้เราหาดอกสว่านนะครับ มาขวนนะครับมาเจาะ ตรงหัวบูชนะครับ เจาะลงนิดนึงนะครับ ทุกตัวนะครับทั้ง4ตัว ครับ เจาะใช้สว่านเจาะครับเพื่อให้ตรงบูทนะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ ขันน็อตแล้วจะได้แน่นนะครับ ถ้าบูทที่เป็นบูททองเหลืองที่มันฝังอยู่กับโครงตัวนี้มันสูง เวลาเรายึดน็อตไปขันน็อตแน่นแล้วแต่ น็อตมันไม่ติดกับโครงพลาสติกตัวนี้นะครับ มันก็ทำให้เครื่องมันโยกมันสั่นมันคลอนได้นะครับ พอเรา ใช้ดอกสว่านนะครับที่เป็นดอกใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เพื่อมา คว้านนะครับ ตรงปลายบูทตรงนี้นะครับ ให้มัน สั้นลงนะครับ ให้มันต่ำลง นิดนึง แล้วเราก็ ขันน็อตคืนเหมือนเดิมนะครับ โดยการที่เราหาน็อตใส่แล้วก็หาแหวนนะครับ หาแหวนมาลองครับใช้แหวน อีแปะนะครับ เพื่อมาลองขัน ครับขันบีบเพื่อให้มันแน่นนะครับ เราจะขันเข้าไปดูนะครับ ว่าจะแน่นไหมนะครับ หาแหวนรองทั้ง4ตัวเลยนะครับ เป็นแหวนที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เป็นแหวนที่ไม่ใช่แหวนที่ใหญ่นะครับ เป็นแหวนเล็ก ครับใหญ่กว่า หัว น็อตเรานิดนึงนะครับ เป็นแหวนขนาดนี้นะครับ เพื่อมาลอง ทั้ง4ตัวเลยนะครับสำหรับการลองแหวน แล้วก็ขันให้น็อตมันเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองขันให้แน่นให้ดูครับว่าจะอยู่จะแน่นไหม หลังจากที่เราขันแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ยึดแน่นจริงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ เรามาโยกดูครับ เห็นไหมครับ แน่นเลยนะครับ ครับ นี่เป็นวิธี ง่ายๆนะครับ ในการ แก้ปัญหาเครื่อง เลื่อยที่มันโยกมัน คลอนนะครับ ไม่แน่น เราใส่เข้าไปกับโครงแล้วมันไม่แน่นนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ ดูนะครับสำหรับ ช่าง มือใหม่หรือว่า เจ้าของเครื่องนะครับ ที่มีเครื่องเลื่อย รุ่นนี้นะครับ ก็ลองทำวิธีนี้ดู ครับนี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการแก้ปัญหาให้กับท่าน ที่มีปัญหาเครื่องเลื่อยโยกคลอนนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ ไปทำดูนะครับ ขันบีบให้แน่นนะครับ ถ้าเราขันไม่แน่น เวลาเราใช้เครื่องนะครับ เวลาเครื่องมันทำงานสตาร์ทติด ก็อาจจะ น็อตอาจจะหวานจะคลายนะครับ ทำให้มันหลวมมันจะสั่นจะคลอนอีกนะครับ เราต้อง ขันล็อกให้แน่นเลยนะครับ ทุกตัว ให้แน่นเท่าที่เราจะขันแน่นได้นะครับ ครับพอแน่นก็มาโยกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ก็เป็นวิธี ง่ายๆนะครับสำหรับ เครื่องที่มันโยกมันสั่นมันคลอนครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบคืน ได้เลยนะครับ ครับเราก็ประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับ ก็ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อนำมา ทำเป็นแนวทางให้กับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเลื่อยนะครับ ที่เครื่องมันโยกครับมันสั่นมันคลอนนะครับสำหรับเครื่องรุ่น CS 1700นะครับ ที่มีปัญหาเครื่องมันโยกมันสั่นมันคลอนก็ลองทำตามวิธี ที่ ผมได้กระทำให้ดู นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นวิธีแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องเลื่อย ได้นำไป ทำนะครับไปแก้ปัญหา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าท่านชมแล้วเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ